ตัวนี้ TAG Heuer WJ201A นะครับ เป็น TAG Link Calibre 5 Automatic นะฮะ200 เมตรนะครับ ตัวนี้ TAG Link นะฮะ ตัวนี้เครื่องออโต้นะฮะ ครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะฮะเป็นหน้าดำนะครับ ตัวนี้หน้าดำ 42 มิลนะฮะ หน้าดำไซส์42 มิลนะครับ สายลิงก์สวยๆนะครับ สายลิงก์สวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ สายลิงก์สวยๆนะครับ ตัวนี้เปิดหลังนะฮะ โชว์ฝาหลังนะครับ ขอบ bezel นะฮะหมุนได้นะครับตัวนี้ ขอบ bezel หมุนได้นะครับ TAG Link Calibre 5 นะฮะ TAG Link Calibre 5 Auto นะฮะ ใส่สวยๆหรูหราเต็มข้อเลยทีเดียวนะ 42 มิลนะฮะ ตัวนี้กระจก sapphire เคลือบตัดแสงนะครับ ขอบ bezel นะก็เป็นตัวสเตนเลสนะครับ ตัวสายลิงก์นะครับ ก็จะเป็นขัดด้านสลับเงานะครับ ขัดด้านสลับเงานะฮะ สายสวยนะฮะ สายสวยนะครับ ดูนะครับ สภาพดีมากนะครับ สภาพ 95% นะฮะ สภาพดีมากนะครับ สภาพดีมากรอยไม่ค่อยมีนะครับ ดูสายนะครับให้ดูสายนะฮะ ก็ด้านข้างตัวเรือนนะครับ ด้านข้างตัวเรือนนะฮะ เป็นประโยชน์เงาๆนะครับ TAG Link Calibre 5 นะฮะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็ โชว์เครื่องนะครับเครื่องสวยนะฮะ WJ201A นะฮะ เครื่องสวยนะครับ เครื่องสวยหลังสวยนะฮะ เครื่องสวยหลังสวยนะครับตัวนี้ บานพับนะครับ ใครเป็นสาวกนะฮะ สาวก TAG Link TAG ก้างปลานะครับ ตัวนี้เลยนะครับ สีดำใส่ได้ทุกๆโอกาสนะครับ เดี๋ยวขึ้นคอให้ดูนะฮะ นะครับพอขึ้นคอมาก็สวยงามนะฮะ ตัวนี้จุดเด่นนะครับนี่ความนิยมของมันนะ เป็นตัวสายนะครับ ตัวเรือนตัวสายที่เป็นก้างปลานะครับสายลิงก์นะฮะ เนี่ยได้รับความนิยมนะครับเป็นอย่างมากแล้วก็ ฮิตตลอดกาลนะครับตัวนี้ ฮิตตลอดกาลนะครับสายก้างปลานะฮะสายลิงก์นะฮะ ข้อมือผมนะครับอยู่ที่ 15.5 เซนนะฮะ กับ TAG Heuer นะ Link Calibre 5 นะครับ TAG Link Calibre 5 นะฮะใส่ออกมาก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ สวยงามนะครับข้อเหลือให้ตัดนะครับ ข้อมีให้ตัดนะฮะ ใครได้อยากได้ตัว TAG Auto นะฮะ Auto Calibre 5 นะฮะ ก็ ตัวนี้นะครับ ตัวยอดนิยมนะฮะ ตัวนี้นะครับผมปล่อย อยู่ที่ 32,500 บาทนะครับ 32,500 บาทนะครับ ใครสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ผมจะแปะเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ใต้คลิปนะฮะ ตรงคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ตรงหัวช่อง คำอธิบายนะฮะ มีช่องทางการติดต่อนะครับผมเบอร์โทรและก็ไลน์นะครับ 32,500 บาทเท่านั้นนะครับ ไปเช็คราคาใน Google ได้นะครับ พิมพ์เข้าไปนะครับ WJ201A นะครับ ว่า ราคาทั่วไปเขาขายกันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาที่ผมขายก็ คือค่อนข้างจะต่ำกว่า ราคาตลาดด้วยซ้ำนะครับเรือนนี้ นะ ลองไปเช็คดูได้นะครับ บางเรือนก็ขึ้น 4-5 หมื่นนะครับ พิมพ์ Google เข้าไปเลยนะครับ WJ201A นะครับ TAG Link Calibre 5 นะฮะ ลองเช็คราคากันดูได้นะครับ ใครได้ไปก็โชคดีนะครับเรือนนี้ เพราะสภาพ 95% นะฮะ สภาพดีมากๆนะครับ 32,500 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัว Super Luminova นะครับพรายน้ำนะฮะ นี่นะครับ พออยู่ บนที่ที่แสงน้อยนะครับ อยู่บนที่มืดก็ แสง Super Luminova จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ จะออกเขียวนะฮะ เขียวๆฟ้าๆนิดๆนะฮะ นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ มีเรือนใหม่ๆแจ้งเตือน เด้งไปยังแอปพลิเคชัน YouTube ท่านนะครับ ก็ จะได้จับจองเรือนสวยๆกันแบบนี้นะครับ